สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เรามาอยู่กับทีมงานคุณปู่ครับ โอ้ยางเก้า ไม่ต้องมีแอร์ครับ รถไถก็ใช้คันใหญ่ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ที่ขุดด้วยครับวิ่งปากบอครับ แบบชิวๆ ไม่มีคนโบกครับ ถอยเลยถอยตรงไหนหยอก อ๋อ เหมือนรถทหารเลยครับ ยางยางพัน ไอ้หน้ายาวครับ เราอยู่เขตอำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับ วิ่งปากบ่อครับสองคัน แต่คันนี้สุดยอดคลาสสิกครับ ตักทันอยู่แล้วครับแมคโครก็ใช้ เอส เค สองร้อย แต่ว่ารุ่นไหนยังไม่รู้ครับเดี๋ยวพาไปดู ที่บ่อ นี่วิ่งกับสิบล้อสบายๆเลยครับยางเก้า หรือยางพัน นี่ครับขุดตรงนี้แหละ วิ่งกันสองคันครับวันหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า คันละร้อยเที่ยวไป มิตซูบิชิครับ อันนี้ก็ ยางพันเหมือนกัน โซนภาคตะวันออกเขาจะใช้ยางใหญ่ๆอย่างนี้แหละ อันนี้ก็ โซนอีสานก็ใช้เหมือนกันครับเริ่มเริ่มจะเข้ามาแล้ว เพราะว่าวิ่งค่อนข้างจะ สะดวกครับ โอ้ พิธีอะไรไกลเลย รถไถก็ใช้ฟอร์ดครับเจ็ด เจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์ ซูบิชิครับ เป็นทีมงานเสียอาร์มครับ ประโคนชัย ใช้ยางเก้า อันนี้วิ่งปากบ่อครับ น่าจะเป็นของเท่าแก่ทั้งหมดเลยครับ รถไถก็ใช้ ฟอร์ดครับ เจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์ เพราะว่าตรงนี้ขยายไหลทางเอาขยายสี่เลนแล้วครับ ขยายสี่เลนก็ ค่อนข้างจะ มีความเจริญเข้ามาครับ ตรงนี้จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะ นะครับ ใกล้ๆผลิตไฟฟ้าส่งให้รัฐบาล <laughs> เอ๊ะเมื่อไรฝนจะทำงาน วิ่งกันสองคันครับ โอ้ขึ้นบ่อไม่ไหวแล้วเนี่ย ไอ้หลงไอ้หลง <laughs> นี่ครับบ่อก็ประมาณนี้ครับ ยังไม่ลึกเท่าไหร่ เสียอาร์มครับ ใช้ โคมัสุเอ้ยไม่ใช่ <laughs> โกเบครับ หรือว่าโกเบโก้ ลืมไป เอส เค สองร้อยครับ อันนี้โคตรแรงเลยนะคันนี้ ถึงจะเก่าแต่ก็เร้าใจครับ ทีมงานนี้ใช้ของบริษัทหมดเลยครับไม่มีรถร่วม ขุดสาครับถมที่ โอ้หลายไร่เหมือนกันอยู่ตรงนี้อีกนานครับเดี๋ยวเราพามาดู โกเบโก้ เอส เค สองร้อย Super ครับ โอ้บุงกีโคตรใหญ่อะทำสีใหม่ครับ เป็นซุปเปอร์ เอ็กซ์ เอ็ม ไปเลย แบบนี้ใส่แค่สามตักก็ เห็นผลเลยครับ ติดกับ สถานที่ผลิตไฟฟ้าครับ <laughs> โซลาร์เซลล์ ตรงนี้จะเจริญมากในอนาคตครับ โอ้ จัดหนักจัดเต็มครับ เห็นไหม สบายสบายชิวๆครับ นี่ครับเสี่ยอาร์มก็รับทำโคกหนองนาครับรับถมที่ อ่า รับขุดสระ ได้ทุกอย่างครับ แมคโครสองคัน ใช้โกโกเบโก้หมดเลยครับ เฮ้ยสามคัน คันเล็กคันหนึ่ง เสียสั่งลุย <laughs> โอ้ เมื่อกี้โคตรใหญ่เลยครับ ยังชอบเลยนะแบบเนี้ย เพราะว่ายังไงก็คุ้มครับ แมคโครคันใหญ่ๆเรื่องเปลืองเชื้อเพลิง ไม่เปลืองนะ เพราะว่าใส่ไม่กี่ตัก ก็เต็มแล้วครับ นี่ครับที่ที่ดำของเขา ท่าจอดรอครับ รับทำโคกหนองนาด้วยครับเสี่ยอาร์ม อ่าแล้วก็วิ่งปากบ่ออย่างเงี้ย งานเหมา รับหมดเลยครับอยู่โซนประโคนชัยครับอันนี้มาทำอยู่แสลงโทนครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะเอามาอีกคันหนึ่ง คอยติดตามครับ มาแล้ว โอ้ ขนาดไม่มีแอร์ครับ <laughs> สุดยอดเลย ฝุ่นตลบอบอวนครับกรองต้องเป่าทุกวันครับแบบนี้ ไม่เป่าไม่ได้ ไม่เป่าคือจบ คุณปู่ครับ วิ่งกันสองคันเท่านั้น เดี๋ยวมานับดูว่าเขาใส่กี่ตัก ตักแรกครับ นี่ก็ ตักที่สองครับ สามตักครับ โอ้ รู้ผลเลยครับ สี่ตักนี่ เต็มเอียดเลยครับ เอาพอละมั้งเดี๋ยวไปไม่รอด สี่ตักครับ แบบจัดหนักจัดเต็มไป เอาขึ้นไหวไหม เอาไว้ครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ